ลัคนาราศีตุลเรื่องดีๆเมื่อดาวราหูย้าย วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ดาวราหูย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปี เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับ ช่วงนี้สามารถชาวลัคนาราศีตุลจะได้เรื่องดีๆนะเรื่องของเกณฑ์แรกเลยนะ เกณฑ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่ขึ้น ฟื้นขึ้น เกณฑ์แห่งการแข่งขันครับ ทุกการแข่งขัน คุณจะเป็นผู้ชนะเรื่องของการทำงานก็ดีเรื่องของการค้าขายก็ดีทำได้นะทำได้สำเร็จด้วย ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆด้วยนะทุกกิจงานการใดที่ไม่เคยทำจะได้ทำแล้วทำได้สำเร็จ บางท่านทำงานองค์กรงานประจำอยู่ เห็นรายได้เพิ่มเติมหรือว่างานใหม่ๆ มาหยิบจับทำดูกลับทำได้ทำได้ดี แล้วก็มองเห็นเรื่องของ รายได้ที่ดีแหละบางท่านเห็นเรื่องของการออกจากคอมฟอร์ทโซนได้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่ดีแน่นอน ใครค้าขายมองเห็นเรื่องของการตลาดใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆ การค้าขายธุรกิจ ช่องทางใหม่ๆ กลุ่มลูกค้ารายใหม่ คุณหยิบจับทำได้ทำได้อย่างราบรื่นแล้วก็สำเร็จที่สุดในรอบ สิบแปด ปีนะมันรอไม่ได้แล้วนะครับ ดาวยังส่องแสงโดยตรงนะเล็งมาอยู่ที่เรือนลาภะนี่ เรื่องของการมีโชคมีลาภเด่นมากๆนะครับสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยราหูเป็นดาวที่คุณประโยชน์สูงนะครับถ้าเป็นตำแหน่งเกษตรเนี่ยจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่แบบฟลุกๆแล้วก็ยาวๆไปอีกหนึ่งปีนับจากนี้ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการทำงานการลงทุนการค้าขายรายได้ถาโถมแน่นอนนะครับหรือว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าการลุ้นรางวัลอะไรต่างๆ คุณมีโอกาสสูงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็ดี เป็นเรื่องของการงานก็ดีมีแต่เรื่องดีๆรออยู่นะครับ